กลับมาอีกครั้งครับวันนี้ครับขออนุญาตมา unbox อีกสักครั้งหนึ่งครับ ครั้งที่แล้วครับ ผมได้นำเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ unbox ตัว Fizik Adaptive ไปเรียบร้อยแล้วรุ่น โอ โอ เป็นรุ่นท็อปที่สุด ไม่น่าเชื่อครับ กระแสตอบรับ Fizik โอ โอ Adaptive ของประเทศเรา ยอดขายถล่มทลาย และไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยครับ ทั่วโลกและทางโรงงาน fizik เองก็ช็อกกับยอดจำหน่ายที่มี demand สูงขนาดนี้ แต่วันนี้ครับ วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันยี่สิบ ครับ มีข่าวดีข่าวใหญ่จาก fizik ครับ และผมอดใจไม่ไหวจริงๆครับ ที่จะขออนุญาต พาทุกท่านมา unbox สินค้าตัวใหม่ล่าสุด ที่จะเปิดตัวพร้อมกันทั่วโลกคือวันนี้คือวันที่ ยี่สิบสอง ผมไม่แน่ใจครับว่าหลังจากที่ผม on air คลิปนี้ไปแล้ว จะทันกับที่เมืองนอกที่อิตาลีจะ launch หรือเปล่า เอาละครับ เพื่อไม่เสียเวลาครับ ผมจะพามา unbox นี่ครับ fizik เหมือนกันครับ แต่กล่องไม่เหมือนสีครั้งที่แล้วนะครับ สีไม่เหมือนเดิมนะครับ แน่นอนครับ นี่ครับ Fizik Adaptive R1 นะครับ มาในสีดำ เทคโนโลยีครบถ้วนมาในสองรุ่นครับ r1 และ r3 แน่นอนครับ r1 เป็นรางคาร์บอนนะครับ แต่ถ้าตัวเป็น r3 เป็นรางคีอุ้มน้ำหนักก็ว่ากันไป แต่ที่สำคัญที่สุด เพื่อนๆพูดมาบอกว่ารุ่น โอ โอ Adaptive โอ โอ สวยมาก ขี่ดีมาก ใช้ดีมาก แต่สีเนี่ยอาจจะไม่ฟิตกับจักรยาน อาจจะโดดไปนิดนึง แต่นี่ครับตอบโจทย์ทุกอย่างครับ สีดำครับ สามารถใส่กับจักรยานได้ทุกคันทุกสี แน่นอนดูสวยงามแน่นอน และแน่นอนเป็น Adaptive Technology ใหม่สุดของโลก มาแล้วนะครับ ตอนนี้ครับจะบอกได้เลยว่าราคาย่อมเยาลง แน่นอน r3 ราคานี่เข้าถึงได้แน่นอน เพราะเป็นรางคีอุ้ม น้ำหนักก็ว่ากันไป แต่ราคาเข้าถึงได้แน่นอน แต่ถ้าอยากน้ำหนักเบาขึ้นมานิดนึงก็เป็นตัว r1 แต่ที่สำคัญที่สุดครับ ตอนนี้ผมได้ของเข้ามาทั้งสองตัวนะครับ แต่ยังไม่มีจำหน่ายครับ นี่เราได้มาเป็นสินค้าตัวอย่างของเพิ่งถึงเมืองไทยเมื่อวานเพื่อจะเปิดตัวพร้อมกันทั่วโลก เพื่อนๆเห็นแล้วอดใจรอนะครับ ไปสั่งซื้อติดต่อร้านตัวแทนจำหน่ายของเราหรือติดต่อมาที่เราได้เลยนะครับ และพบกันครับ ขอบคุณมากครับ